สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาสาธิตการใช้งานนะครับ เป็นเตาเซรามิกขดลวดไฟฟ้านะครับของ Franke รุ่น FHR หกศูนย์สาม นะครับ ตัวนี้จะไม่ใช่ induction นะครับ เป็นขดลวดความร้อนนะครับผมก็สามารถใช้ภาชนะอะไรก็ได้นะครับ เป็นภาชนะก้นแบน แล้วก็วางบนเตากระจกตัวนี้ได้นะครับ ทีนี้มาดูปุ่มการใช้งานนะครับ เริ่มจากขวามือสุดนะครับ ตัวนี้นะครับจะเป็นปุ่ม on off เปิดปิดเครื่องนะครับ ต่อมาจะเป็นปุ่มบวกลบนะครับ ตัวนี้สองปุ่มนี้เนี่ยจะใช้เพิ่มลดกำลังไฟของแต่ละหัวเตานะครับ อันนี้นะครับจะเป็นปุ่มวงกลมชั้นๆแบบนี้เนี่ย นั่นหมายถึงว่าการเปิดใช้ หัวเตาชั้นพิเศษนะครับ ตัวนี้สามารถขยายชั้นหัวเตาความร้อนออกมาเนี่ยให้เป็นวงใหญ่วงเล็กได้นะครับ ต่อมาจะเป็นปุ่มที่เลือกหัวเตานะครับ ตัวนี้มันจะมีปุ่มบวกลบอยู่ปุ่มชุดเดียวนะครับ ปุ่มชุดนี้มันจะใช้ทั้งสามหัวเตาเลยนะครับ ฉะนั้นทุกครั้งเวลาเราใช้เนี่ยเราจะต้องเลือกหัวเตาก่อนแล้วเราถึงจะกดปุ่มบวกลบได้ เพื่อให้เขารู้ว่าเราจะปรับไปที่หัวเตาไหนๆนะครับ จุดอยู่ทางขวานะครับ ก็จะเป็นหัวเตาฝั่งขวาตัวนี้นะครับ จุดอยู่ทางล่างนะครับ ก็จะเป็นหัวเตาซ้ายนะครับ ด้านนี้นะครับ อันนี้จุดอยู่ข้างบนนะครับ ก็จะเป็นหัวเตาเล็กด้านบนนะครับ ก็จะมีขนาดสามหัวเตาแบบนี้นะครับ มาลองเกิดเปิดการใช้งานนะครับ ปุ่มเปิดกดไปหนึ่งทีนะครับ ก็จะขึ้นเลข ศูนย์ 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 ที่หัวเตาทั้งสามแบบนี้นะครับ เลือกหัวเตานะครับ กดไปที่หัวเตาที่เราต้องการนะครับ อันนี้ผมเลือกหัวเตาใหญ่นะครับ กดบวกนะครับ ระดับแรกเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นตัว U นะครับ U เนี้ยมันหมายถึงฟังก์ชันการอุ่นนะครับ อุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณหกสิบ องศา เจ็ดสิบ องศานะครับ คือจะไม่เดือดนะครับ จะไม่เป็นจุดเดือด ก็จะเป็นการอุ่นอาหารนะครับ ตอนนี้คือมันเริ่มทำงานแล้วนะครับ มันก็จะขึ้นเป็นสัญลักษณ์ U แบบนี้ เราสามารถเพิ่มนะครับ ความร้อนขึ้นได้นะครับ กดเลือกที่หัวเตาอีกหนึ่งทีนะครับ กดบวก ระดับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สูงสุดนะครับ สูงสุดคือเบอร์เก้านะครับผม จะสังเกตว่าหัวเตาจะเริ่มแดงขึ้นนะครับ ไม่รู้ในกล้องจะเห็นไหม หัวเตาจะแดงขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ถ้าเราต้องการเปิดหัวเตา ชั้นที่สองนะครับ ให้มันใหญ่ขึ้นภาชนะใหญ่ขึ้นนะครับ เราสามารถกดปุ่มนี้ หนึ่งทีแบบนี้นะครับ จะมีจะสังเกตว่าเลขเก้าตรงนี้จะมีจุดนะครับ จุดสีแดงเริ่มติดขึ้นมานะครับ ด้านข้าง นั่นหมายถึงว่าเราได้มีการเปิดชั้นหัวเตาที่สองนะครับ เป็นการเปิดการทำงานนะครับ จะมีจุดอยู่ข้างๆตัวเลขนะครับ จะสังเกตว่ามีไฟแดงๆขึ้นที่วงชั้นที่สองแล้วนะครับ ถ้าเราต้องการปิดวงนอกนี้นะครับเราก็แค่กดปุ่มนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ จะสังเกตว่าจุดเลขเก้าที่อยู่ข้างๆเลขเก้าเนี่ยหายไปแล้วนะครับนั่นก็คือการปิด การทำงานของชั้นที่สองออกไปนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการปิดหรือลดระดับกดเลือกที่หัวเตานะครับกดปุ่มลบนะครับกลับมาที่ศูนย์ครับ แบบนี้นะครับก็เป็นการปิดหัวเตานะครับ หรือกดปุ่มนี้นะครับออฟไปเลยนะครับ เตาก็จะปิดการทำงาน ตอนนี้ลูกค้าจะเห็นว่ามันจะขึ้นตัว H นะครับที่ตัว จอของเตาหัวใหญ่นี้นะครับ ตัว H เนี้ยหมายความว่าตอนนี้อุณหภูมิที่กระจกเนี่ยมันมากกว่าหกสิบองศา เขาเป็นการเตือนบอกเรานะครับว่าตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยมันร้อนนะครับเราไม่สามารถเอามือไปจับหรือไปทำความสะอาดเอาผ้าไปเช็ดทำอะไรใดๆได้นะครับ ต้องรอจนกว่าตัว H ตัวนี้ มันจะดับหายไปนะครับซึ่งมันจะหักหายไปเร็วหรือหายไปช้าเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับว่า กระจกเนี้ยมันร้อนมากแค่ไหนนะครับถ้าเราเปิดใช้งานแป๊บเดียวเนี่ยมันร้อนน้อยมันก็อาจจะดับหายไวแต่ถ้าเกิดเราเปิดใช้งานเป็นชั่วโมงเนี่ย ตัว H เนี้ยมันอาจจะเป็นชั่วโมงก็ได้นะครับกว่ามันจะหายไปแต่มันจะหายไปเองนะครับไม่ต้องห่วง และเมื่อตัว H ตัวนี้ดับหายไปเราถึงจะสามารถทำความสะอาดได้หรือเอามือไปสัมผัสกระจกได้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับต้องรอให้สัญลักษณ์ H ตัวนี้หายไปดับหายไปก่อนนะครับนั่นคือกระจกมันเย็นแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราเปิดหัวนี้นะครับ เอาเปิดเครื่องก่อนแล้วก็เปิดหัวนี้นะครับหัวล่างนะครับ ทำงานเหมือนกันครับก็กดบวกเพื่อเพิ่มไฟ นะครับ กดลบนะครับเพื่อลดนะครับ อันนี้ก็คือหัวเล็กด้านซ้ายบนสุด กดเลือกหัวเตาก่อนแล้วก็ถึงจะกดบวกกับลบแบบนี้นะครับ แค่นี้เองครับการใช้งานมีอยู่แค่นี้นะครับตัวนี้ไม่ได้ใช้งานยากนะครับแล้วก็เตารุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีระบบตั้งเวลานะครับ จะเปิดการใช้งานอย่างเดียวได้เลยเปิดปิดเท่านั้น กับฟังก์ชันสุดท้ายนะครับ ฟังก์ชันสุดท้ายเนี่ยตัวนี้จะมีระบบ ล็อกนะครับ ชายล็อกกันเด็กมาเปิดเล่นหรือเปิดโดยไม่ตั้งใจนะครับ วิธีการเปิดปิดชายล็อกนะครับ กด เปิดก่อนนะครับ on เสร็จปุ๊บกดสองปุ่มนี้พร้อมกัน แล้วก็กดตัวนี้ซ้ำไปอีกหนึ่งทีนะครับ จะสังเกตว่ามันขึ้นตัว L แล้วนะครับก็คือตอนนี้เตามีการล็อกแล้วนะครับ เราจะไม่สามารถเปิดใช้งานใดๆได้นะครับ วิธีการปลดล็อกนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ กดสองปุ่มนี้คู่กัน นะครับ ดังปิ๊บนะครับ แล้วก็ให้กดปุ่มลบอีกครั้งหนึ่งนะครับ จะเห็นว่าตัว L หายไปแล้วนะครับ นั่นคือการปลดล็อกนะครับ ง่ายๆนะครับ ทีนี้ตัวนี้เนี่ยมันจะมีการ ปลดล็อกชั่วคราวด้วยนะครับ ปลดล็อกชั่วคราวหมายถึง เมื่อเราตั้งล็อกนะครับ แบบนี้ นะครับ ทุกครั้งที่เราปิดเปิดเนี่ย มันจะขึ้นล็อกอยู่ตลอดเวลา นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการปลดล็อกชั่วคราว เราเปิดเครื่องนะครับ ขึ้นมาแบบนี้ ปลดล็อกด้วยการกดสองปุ่มนี้พร้อมกัน นะครับ เราจะสามารถใช้งานได้นะครับ เกิดกดเลือกหัวเตาแล้วก็กดบวกเห็นไหมครับ ใช้งานได้ทันทีเลย แต่เมื่อไรก็ตามถ้าเราปิด นะครับ แล้วเราเปิดใหม่ เครื่องจะยังล็อกอยู่นะครับ นั่นคือมันจะล็อกตลอดเวลาเลย ทุกครั้งที่เราปิดเครื่องนะครับ แล้วทุกครั้งที่เราต้องการจะใช้งานเราก็กดปลดล็อกชั่วคราวแบบนี้ นะครับ แล้วเราถึงจะใช้งานได้ แต่ถ้าเราต้องการปลดล็อกแบบถาวรนะครับ ก็ เปิดแล้วก็กดแบบนี้ แล้วก็กดปุ่มลบซ้ำอีกหนึ่งครั้ง อย่างนี้ตัว L จะหายไปแล้วนะครับ จะเป็นการปลดล็อกถาวร เปิดปิดกี่ครั้งก็จะไม่ขึ้นล็อกนะครับ แค่นี้เองครับ นะครับ การใช้งานก็ไม่มีอะไรยาก ก็ขอจบคลิปสาธิตการใช้งานเตา Franke รุ่น FHR หกศูนย์สาม เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ